อาทิตย์หน้าละมั้งพี่
โอ้ยนะเต็มเลยนะเห็นป่ะ
ไหนไปดูดิ เพื่อนๆมาเก็บ มาเก็บต้นดมให้ดมกระเทียม
เขียนอะไรวะ
<laughs> กระเทียมก็คือกระเทียม จะให้น้องดมอ่ะ <laughs> พี่ก็เก็บดิ นี่มันโตแล้ว เพื่อนมาหากระเทียมป่านะเพื่อนกับเพื่อน <laughs> สุดสวยอยู่ในป่านะเพื่อน
เอาไป ส่องไปใกล้ๆเลย ส่องไปใกล้ๆเลยไม่ไม่นั่นมันคือกระเทียม
เออ เพื่อนไม่อยากออกกล้องนะคะดูน้องบีคนเดียวพอนะคะน้องบีสุดสวย พี่ได้ให้น้องดมกระเทียมอ่ะ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นดิ เดินไปฝั่งนู้นดิ
นี่ข้างข้างล่างมันก็มีหอยหอยโอ้ยตายเดินไปตามมัน
อ่ะเดี๋ยวเรามุดไปข้างล่างไหมทำไมเป็นเหมือนเหมือนเหววะ
โอ้โห นั่นน่ะข้างล่างอ่ะ
เดินไปทางนู้นดีกว่าพี่มา
มาเดินไปอีกแล้วมีอีกไปเที่ยวมาเลย
<laughs> ไม่ต้อง ขออภัยมันนี่นะเพื่อนนะ มีแต่คนเรียบร้อยนะเพื่อนๆ
ตาก็มัวแต่มองกระเทียมเนาะอันนั้นอันนั้นใหญ่อันนั้นสวยเดินตามตอ
พี่น้องดมกระเทียมก็ติดจมูกน้องมากเลยอ่ะอะไรวะตรงเนี้ย พี่อะไรวะเลี้ยงปลาเหรอ
มันคือเขื่อนนะเขาเรียกอะไรนะเขื่อนน้ำ
คือน้ำทิ้งเหรอ
มันเออ
อัพฟันเหรอปลาซื้ออัพฟันเหรอ
เออของบริษัทอะ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เป็นเพื่อนกัน
น้องไม่น้องไม่เคยมานะทางนี้
ก็เนี่ยที่เขามาเดินเที่ยวเดินปิกนิกกันนะเห็นไหม
อ๋อ
มันมีขอบทาง
น้องไม่ค่อยชอบเดินปิกนิกน้องชอบไปที่แบบสวีวีวีแบบโรแมนติก
สีนี่
ไม่ใช่
โอ้โหกลิ่นกระเทียมติดมือติดจมูกวะ
บอกแล้ว พี่นั่นไงมันนี่ไงมันขึ้นแล้วไง
ตรงมันขึ้นอย่างนี้เมื่อกี้ที่เห็นน่ะ
โอ้ยเด็ดศาสตร์คนสวยตริง <laughs> เพื่อนอยู่ในป่า
โอ้ยหาเก็บกระเทียมไม้ตำ
พี่น้องบุตรขนาดนั้นหรอก
เงาไม่มุด
ไปที่อื่นไปดาร์เซลดีกว่า
ขนาด ขนาดไม่มุดน้ำไม้ยังตำ
พี่เห็นทรงผมน้องหรือยังพี่ไม่ได้สังเกตผมน้องดิ
เห็นเห็นเห็นอยู่
เหรอ พี่ตรีบอกว่าน้องเหมือนเด็กเขมรเหมือนตรงไหนวะ
ฮะ พี่ตี พี่ตีเข้าใจว่าว่ะ
เขาไม่ชอบนะเวลาน้องตัดผมมาเขาบอกว่าน้องมันเด็กเขมรนะ
พี่ตีเข้าใจว่าว่ะเด็กเขมร
เออมีคนเดียวนะที่ว่าบีแล้วก็ เออว่าแรงๆอ่ะเพื่อนบีอ่ะ ไม่ได้ว่านะมันด่าบีด้วย
อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าไหม
<laughs> ด่าบีเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะเออด่าทุกอย่างอ่ะจีบผู้ชายก็ด่ารู้หมดอ่ะ
อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่านะ
หูตาเป็นสับปะรดอ่ะมีคนไปฟ้องไง ความสุขเนาะความสุขของใครของมันเว้ย อุ๊ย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  อะไรอะพี่
อย่าบอกนะว่าเจอกระเทียม
<laughs> น้องพาท่านผู้ชมมาหาเห็ดนะไม่ได้มาหากระเทียม <laughs> ไม่มีเห็ดนะท่านผู้ชม ป่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆเอ่อ วิพี่โพสเขาทำงานด้วยเหรอ
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวไปป่าอื่นนะเพื่อนตรงนี้มันยังเบบี้อยู่นะ
มันไม่ อืม
บ้านบีบีอะ นั่นไงพี่เขาทำงานนะ
ต้นไม้ยังไม่ได้สามนิ้วเลยใบกระเทียม
ตรงนี้มันคืออะไรวะ Industriegebiet เหรอโพสเหรอ
บี โอ Energy ดึงเหรอเอ๊ะ
ออจิน กี้
นั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่เขาเอาพี่มาทำการ์ดอ่ะ โอ้โหแล้วก็พูดซะ
ไหนพี่ดมดูมือพี่สิ ได้กลิ่นแต่กระเทียมนะ
หายแล้ว หายแล้วแต่ยังหายไม่หมด
<laughs> กระเทียมก็คือกระเทียม
พี่ไม่ได้บี้ไงพี่ก็ดึง
ไปขับรถก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปป่าอื่นนะ ป่านี้มันเบบี้อยู่นะคะเพื่อนไม่มีเห็ดนะคะมีแต่คนสวย ขออนุญาตขับรถก่อนนะท่านผู้ชมเอ่ยสวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีรอบที่สิบเอ็ด <laughs> มาป่าเพื่อนมาหาเห็ด ไม่ใช่มา
ไม่ใช่
มาหาต้นกระเทียมมาหาต้นกระเทียมกระเทียมก็คือกระเทียมนะทุกคน
กระเทียม ไอ้นี่ก็หายเห็ดตลอด
ที่เรามุดไปตรงนี้ดีกว่า
มันเข้าไปนี้
มุดไปตรงนี้พี่ เพื่อนมุดนะ
นี่ไงให้เขาดูแบบนี้นี่ไงคือต้นกระเทียมทั้งนั้นน่ะ
อืมต้องเก็บต้องเก็บ <laughs> เดี๋ยวให้มีคนสาธิต
เนี่ยกระเทียมทั้งนั้นแหละที่มันโผล่ๆเนี่ย
พี่ต้องสาธิตดมให้ท่านผู้ชมดูนะ
พอเหอะไหม
มุดก่อนเพื่อนมุดก่อนนี่ไปลงทุนมากเลยนะพี่มาหาต้นกระเทียม
ถ้าบอกให้พี่ไปดมน้ำหอมนี่ก็ต้นกระเทียมเลยไหม
วิเดี๋ยวโทรศัพท์อีกอันหนึ่งร่วงทำไง มุดก่อนหาเพื่อน มันยังไม่โตเนาะพี่เนาะ
มันยังไม่เต็มที่
มีมีปลิงไหมมีปลิงไหม
ฮะ ไอ้นี่มันอยู่ในแม่น้ำไปหาปลิง
ชเนเก้อะชเนเก้อะ
นี่ถ้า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 มันเป็นแบบนี้ไม่ไม่มีชนิดแค่หรอก
ต้องเรียกปลิง อ๋อไม่มีใช่ไหม
ต้องฝนตกนุ่นถึงจะมี
ปลิงฝรั่งปลิงฝรั่ง
ทำยังว่าพี่ไม่กลัวเนาะ ถามพี่ก่อนไหมว่าพี่กลัวหรือเปล่า ให้เขาดูให้แต่เขาดูหน้าตัวเองนะ ไม่ให้ดูต้นกระเทียม
โชว์ทรงผมใหม่
เอาบ้าเลย
ทรงผมกะลามะพร้าว
ยูทูบเบอร์ นี่ไงเห็นไหม
คิ้วก็ไม่มีนะคะ
เต็มเลยเห็นไหม
มันยังเบบี้อยู่นะพี่เนาะ
อืม
ไหนไหนไหนดิ เอาดูจอหน้าท่านผู้ชมไม่ต้องดูน้องบีแล้วนะมาป่าใหม่นะคะเพื่อนป่าใหม่ได้ยินเสียงรถไหมคะ เดินเข้ามานิดนึงแหละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่มีนาง มีมีเพื่อนมาด้วยนะ ยาวไหมพี่อุ้ยมันยาวแล้วนะ
มันก็ไม่ยาว
นี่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  อะไรอยู่เฉยๆมายื่นถุงยางทำไมบีในป่าพี่จะทำอะไรบีเหรอฟองเกวันที่กุ้งบีเหรอ <laughs>
ข้าเอาทรัพย์สินและมรดก
บอกน้องดีๆน้องก็ให้ พูดดีๆกับน้องอ่ะ อุ้ยเพื่อน
เอาเดี๋ยวเผื่อไม่ให้ไง
กุญแจรถอยู่ไหนวะพี่ไม่ใช่กุญแจรถหายเรากลับบ้านไม่ได้นะ อุ้ยเพื่อนเห็นกระเทียมไหม
เนาะ มาแล้ว
โอ้คุณพระ
คุณพระ
ฮะ
โอ้โหกิน
พี่
น้อง
อะไร
กลิ่นน่ากลัว
พี่พี่จะดมให้ท่านผู้ชมดูไหม ไหนเดี๋ยวดิดมดิ เป็นยังไง กระเทียมน้องบอกแล้วกระเทียมก็คือกระเทียมไหนมาสาธิตสินู่นพี่ไปตรงนู้นดีกว่ามันไม่มีกิ่งไม้อ่ะนู่นนะนู่นนะตรงนั้นน่ะ
มีการสาธิตด้วยนะ มีการสาธิตด้วยนะไหนตรงไหน อ่ะอันนี้ของน้อง
เพื่อนกระเทียมป่าเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนเอ๋ย เอาถอน พี่ใส่ถุงมือเด้อ กลิ่นติดมือ
ใส่สิผิด พอทำเสร็จแล้วก็ทิ้งที่นี่เลยนะไม่ต้องเอาไป
อืม
ติดรถ
ไม่เป็นไรรถก็
กินติดรถ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะเปิดเปิดไอ้นั่นได้
น้องพี่ต้องน้องต้องผูกให้ดีนะไม่งั้นน้องไปเอาใส่รถไป
ไม่เป็นไร
กินหลายวันดูเหมือนกันนะ อันนี้ของน้อง อย่าลืม
ไม่เอาที่พี่ก็เก็บ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดิ อยู่ในป่าแล้วทุกคน สุดสวยคนหนึ่ง ไม่มีเห็ดนะคะเพื่อนที่นี่น่ะ <laughs> มีแต่สุดสวย มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเขาจะเก็บยังไงบีไม่เก็บนะคะบีกลัวกระเทียมนะกระเทียมก็คือกระเทียมนะทุกท่าน <laughs> อันนี้ผู้เชี่ยวชาญทางการเก็บกระเทียมนะท่านผู้ชม ใบไม้มันถมเนาะ จริงๆแล้วมันโตแล้วนะพี่เนาะมันเท่ากับซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
มันก็โต
เพราะมันต้องโตอีกนิดหน่อยเนาะ
เขาก็เก็บแล้วนะ ผู้เชี่ยวชาญในการลักขโมย
อืมนี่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  มาทางนี้สินี่ไง
โอ้อันนี้กลมมาเลยเลยอะ
อืม
ใหญ่ด้วย
ถอเก็บยังไงให้ทัวร์ลงถอนเลย
ถอนเลยสิคะ
ใช่ ถอนสิให้ทัวร์ลงอ่ะ ให้ทัวร์ลงพี่ให้ทัวร์ลง
ทัวร์ลงพี่ค่ะ นี่เขาเก็บอย่างนี้เขาเรียกว่าเก็บทัวร์ลง
เก็บทัวร์ลงเก็บอย่างนี้ก็ทัวร์ลงพี่เตรียมทัวร์ลงได้เลย เอาเอาใบไม้ออกให้ท่านผู้ชมดูต้นมันสิ พี่กระเทียมกินกระเทียมฟุ้งเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ เออเคลียร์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 ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง เคลียร์ เคลียร์หลายๆที่หน่อยไม่ใช่เคลียร์แค่ต้นเดียว <laughs> ทำไมขี้เหนียวจังวะ <laughs> เออเนาะ
เขาเรียกไม่มืออาชีพค่ะ
เออไม่มืออาชีพเลยยูทูบเบอร์อะไรวะ เพื่อ เอางัดเลย
พอก่อนพอละ
ถอนเลยพี่ไม่งั้นทัวร์ไม่ลงนะ
ฮะ
ยังพูดเล่น
โอ้โห พอ
กลัวทัวร์ลงพี่เก็บดีๆเดี๋ยวทัวร์ลง เดี๋ยวก็จะหาว่าเราทำลายวัตถุ ไอ้ธรรมชาตินี่
พอเหอะ นี่งัดขึ้นมามันก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
อืม
แซ่บเด้อ
เอาไปทอดใส่ไข่ใช่ไหมพี่
แมน อร่อยเด้อเนี่ย
อืม
เนี่ยยิ่งหัวเนี้ยยิ่งเป็นหัวหัวอย่างเงี้ยอร่อย
อร่อยนะ เออหัวอร่อยอร่อยลองงัดเลย อะไรอร่อยลองงัดเลยลองงัดอันนั้นอร่อยใบไม่อร่อยเราไม่เอาไปเรางัดเลยทัวร์ลงไม่เป็นไร
ลองงัดเลย
พ่อเราเป็นนายก <laughs> ไปปลูกเอาที่ป่าช้า
พ่อเราเป็นนายก
<laughs> ป้าป้าไป ไปปลูกป้าป้าฮอตนะคะป้าเป็นนายก เอางัดสิอันที่มันอร่อยอ่ะพี่จะขุดเอาแต่อันนั้นน่ะ <laughs> เอาที่มันอร่อยไง โอ้อันนั้นคืออะไรหัวมันเหรอพี่
เนี่ยเนี่ยหัวมัน
อืม
หัวมันเมื่อปีที่แล้วที่มันจะขึ้นมาแบบนี้
เอาลกเก็บอันที่มันอร่อยเพื่อนๆจ๋าอย่าทัวร์ลงนะคะเพราะว่ามันเยอะนะเพื่อนนะมันเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนจ๋านู่นเห็นเขียวๆนั่นนะคะมีแต่กระเทียมนะถ้าเดินมาก็จะได้กลิ่นกระเทียมนี่แหละเพื่อน
มาก่อนใครเลยนะขอบอก
เดินมาตรงนี้ก็คือเราออกไปนี่กลิ่นกระเทียมติดเสื้อผ้าเพื่อนๆจ๋าไปเดี๋ยวเอาตรงอื่นพี่
ตอนไหน
อืมตรงนี้แหละแถวนี้แหละ
มันก็ไม่ค่อยสวยนะ ก้อนนี้สวย
ก้อนไหนก็ได้เอาไปเลย
อันนี้ไม่ใช่นะคะ
กินแล้วก็จะลาโลกนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ อยู่ได้วันเดียวนะคะ
อืม ถอนมันน่าจะดังยินปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนะพี่เนาะ
มันก็จะได้ตรงนี้มาตรงนี้มันไม่ได้ไง
อ๋อ มันต้องตัดใช่ไหม
มันก็ได้มาน้อยไง
มันต้นเล็กไหมตรงเนี้ย
พี่ก็ว่าเล็กนะขอตรงนี้หน่อย นี่ถ้าอยู่เมืองไทยค่อยไม่กล้าแหวกขนาดนี้นะเว้ย
ทำไมอ่ะปลิงไหมมีปลิงฝรั่งไหมพี่ระวังปลิงฝรั่งนะมันมีนะมันหนาวมันยังไม่ตายนะพี่มันยังอยู่นะ
ไม่ใช่ มันไม่ตายแต่มันยังไม่มีถ้ามันมีแดดมันจะไม่มา มันไม่ชอบแดด
ใช่เหรอ
อืม เอานะคะตอนนี้เป็น
อันนี้น้องใส่รองเท้ามาเพื่อความปลอดภัยน้องกลัวน้องกลัวปลิงมากเลย
อุ้ย อุ้ยนี่ไงบอกแล้วถ้าถอนจะเป็นอย่างนี้
อ๋อถ้าถอนจะเป็นอย่างนั้น เป็นยังไงท่านผู้ชมดูถอนมันก็จะเป็น sexy
ถอน ถอนมันก็จะไม่ได้หัวมาเลยเห็นไหม
อ๋อโอเค
เนี่ยแล้วมันจะขาดแบบเนี้ย แล้วมันจะขาดแบบเนี้ย
อืม เห็นไหมเพื่อนๆอย่าทัวร์ลงนะคะ
นี่ได้หัว อุ้ยนี่ไง
เอาเสียมมาขุดดีไหม
ได้
ขุด
แต่ลึก ต่อมันจะลึก
ไปที่อื่นดิ
ไป เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยนี่ได้สามสี่กอเนาะ
โตแล้วเนาะ
อืม
ดอกดอกแล้วนะพี่
เออแม่มันออกดอกแล้วเนี่ย อะไรมันเพิ่งจะโผล่ดินแล้ว <laughs> มันโผล่ดอกแล้วอะ
เบื้อนโผล่นานแล้ว
ไม่มันคงโผล่นานแล้วแต่ทีนี้อากาศ
เอาขุดไปลึกๆพี่ขุดไปดิพี่บอกว่าอันลึกๆมันอร่อยอ่ะ
อืม ก็มีดพี่มีแค่เนี้ย
บอกแล้วให้เอาเสียมมาไม่เชื่อ
เดี๋ยวรู้
เอากระดาษขุดลึกๆก็ได้มาแค่นั้น
ดึงมาแค่เนี้ย
พี่เสียงอะไรนกแก้ว นกฮูก นกอะไร
นกเขานกนกนกพิราบ
อ๋อนกเขาเหรอ อ๋อนกพิราบ กูมันอยู่ลึกมากเลยอ่ะ
หรือ
ขุดอีกขุดอีกขุดก่อน
อุ้ยอันนี้หัวทิ่มหัวตำ
ดินมันก็ไม่ได้แข็ง
เนี่ยดูเดี๋ยวเห็นไหมหัวมันอะที่มันเกิดใหม่อะไอ้ดอกดอกที่มันปีที่แล้วที่มันร่วงลงมาน่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
เขาไปปลูกบ้านกันนะเขาเก็บแบบนี้ไปปลูกกัน
ไม่ต้องปลูกหรอกเสียเวลาต้องรดนงรดน้ำอีกมาเก็บเอาอย่างเงี้ยแหละ
หนุกด้วย
อืม แต่ยังมีปิงพออะเข้าป่ายังมีปิงกลัวมาก
ปิ่ง
ปลิงฝรั่งชเนเกะ
ไม่มีนะสเนเก้
ไม่ถึงอ่ะน้องบอกให้พี่ขุดอ่ะพี่ไม่เชื่อน้องนะโอ้
ไม่ถึงอืม อ้าวก็ไม่ถึงเหมือนเดิม ต้องชวนไอ้ตุ่มมาขุด
พี่ตุ่มเหรอ
อืมไอ้ตุ่มมันชอบกินหัว
เหรอ
อีกสองอาทิตย์ไหม
เดี๋ยว โอเค
สองอาทิตย์มากัน
อืม เฮ้ยมันไม่ออกดอกก่อนเหรอแต่ดอกมันก็อร่อยเห็นเพื่อนเขาบอก
อุ้ย ก็กินทั้งหมดเลย
โอเค
เขากินทั้งดอกทั้งไอ้นี่มันเลยพร้อมกันแต่เขาบอกว่าดอก เขาบอกถ้ามันออกดอกแล้วกินไม่ได้
อืม
พี่นี่เอาดอกไปดองเลย <laughs> เอาดอกไปกินเออ
กินได้ดอกมันอะดอกมันอ่อนๆไง แต่กลิ่นมันก็จะแรงไหมเดินเข้ามาก็จะได้กลิ่นแต่กระเทียมไหม เวลามันออกดอกอะ
ดีนะมันไม่มีไส้เดือน
อันนี้เราเดินมายังไม่ได้กลิ่นกระเทียมนะนอกจากเรางัดมันนะ
มันยังไม่นี่
อืม
กลิ่นมันยังไม่ออกดี นี่เห็นไหมต้นเล็กๆอ่ะ
อืม
อ่ะเอาไปปลูกบ้าน นี่มันต้องเป็นอย่างนี้
ผู้เชี่ยวชาญมากเลยทำไมไม่มีเห็ดวะ
<laughs> ป่านี้ไม่มีเห็ด
มันคอนสแตนนะ นี่เพื่อน เดี๋ยวพี่น้องบีจะดมให้ดูนะคะท่านผู้ชม
ไม่ไป
ไม่ไม่ไม่เอาทั้งกำพี่เอาต้นเดียว เดี๋ยวน้องบีจะดมให้ดูนะท่านผู้ชม
อย่าไปหยิบ อยู่ดีไม่ว่าดีนะดมกระเทียม
<laughs> จะสำลัก
กระเทียมก็คือกระเทียม
กระเทียมแล้วเพื่อนกระเทียมก็คือกระเทียมอ่ะ อืมพอแล้วบ้างพี่เนาะ
อืมก็
จะกลับบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋า
แค่สามสี่กอก็พอกินแล้ว
จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนเห็นไหมอยู่ในป่านะเพื่อนเนี่ยสุดสวยคนหนึ่งยืนงงในดงป่า
กระเทียม
ดงกระเทียมนะคะเพื่อนแถวนี้ไม่ค่อยมีเอ่อมีเห็ดนะคะ เพื่อนเห็ดไม่มีนะคะหนาวนะคะ
มันเป็นป่าไอ้นี่ป่าสนแบบใบร่วงอ่ะมันเลยไม่มีเห็ด
อืม เห็ดเหิดไม่มีนะคะ ท่านผู้ชมไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แบบให้กำลังใจอดิศักดิ์นะคะ
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยสิ
อาจารย์ บ๊ายบายจ้า